สวัสดีครับวันนี้พบกับคณิตศาสตร์ Onet ม.ปลาย ปี 64 นะครับข้อ 24 โจทย์บอกว่าข้อมูลเชิงปริมาณชุดหนึ่งได้จากการสุ่ม ได้จากกลุ่มตัวอย่างนะครับ10 ตัวอย่างนี้นะครับ ถ้าเพิ่มตัวอย่างอีก1ตัวซึ่งคือ 125คือเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วค่าวัดทางสถิติข้อใดจะเปลี่ยนไปนะครับก็มาดูแต่ละข้อเลยครับ พิสัย ก็คือ max ลบ min นะครับตัวที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่มีผลนะครับเพราะว่า min ก็คือ90 max ก็คือ150ไม่ได้กระเทือนนะครับข้อนี้ไม่เปลี่ยน ฐานนิยม ก็คือตัวที่ซ้ำกันนะครับ123ตัว132ตัว112ตัวยังเป็น120อยู่นะครับ125ขึ้นมาก็ ไม่มีผลนะครับ มัธยฐานก็คือค่าตรงกลาง ตอนที่มี10ตัวเนี่ยก็คือตัวที่10บวก1หาร2ก็คือ 5.5 1 2 3 4 5 5.5 ก็คือตรงนี้นะครับนี้ก็คือเกิดจากระหว่าง120กับ130ก็คือ125ซึ่งใส่125เข้ามาก็ยังเป็น125มัธยฐานก็เลยไม่เปลี่ยน ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็ต้องมาบวกกันนะครับ อันนี้200 12 3 36 36บวก200ก็คือ3 4 560บวกกับ200 3 260บวกกับ280บวก150 560บวก260บวก280บวก150หารด้วย10มันน่าบังเอิญนะครับ มันกลายเป็น125มันคือ x bar เดิม x bar เดิมคือ125ใส่เข้าไปอีก125แล้วหารด้วย11ก็จะได้เท่ากับ125เหมือนเดิม ก็ไม่เปลี่ยนตอบข้อ5ครับ แต่ว่าข้อ5นี้นะครับ ส่วนเบนมาตรฐานเนี่ยสูตรมันว่าไงมาคิดดูก็ได้ครับแต่ว่าตอบข้อนี้แหละ ส่วนเบนมาตรฐานก็คือ อันนี้นะครับ สำหรับกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็เป็นสูตรนี้ ซึ่งอะไรครับ มันคือ xi ลบ x bar x bar ตัวนี้ก็คืออะไรครับ125ไม่ว่าจะเป็นของเก่าหรือของใหม่ครับ อันนี้คือ125ข้อมูลที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็น125ครับ ดังนั้นลบกัน สิ่งที่มันจะเพิ่มก็คือ0ครับคือไม่เพิ่มด้านบนเนี่ยไม่เพิ่ม ด้านบนเนี่ยบวก0แต่ด้านล่างครับ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็คือใช้ n ลบ1จาก10ลบ1ก็กลายเป็น11ลบ1ด้านล่างจะเพิ่มขึ้นมา1ซึ่งทำให้ส่วนเบี่ยงเบนนั้นมาตรฐานเปลี่ยนแน่นอน ด้านบนเท่าเดิมด้านล่างเพิ่มจาก9เป็น10ดังนั้นตัวหารมากขึ้นนะครับ ค่าก็จะน้อยลงแน่นอน ข้อนี้ก็จะตอบข้อ5นะครับ